แค่เพียงได้อยู่ใกล้เธอแค่เพียงได้อยู่ข้างๆเธอแค่เพียงได้อยู่ใกล้เธอก็อยากจะดูแลก็อยากดูแลดูแลก็อยากอยู่หน้าพ่อแม่ก็อยากจะดูแลแบบไม่มีข้อแม้ ก็อยากให้คุณได้เข้าใจ ว่าแต่คุณเศร้าเรื่องอะไร ก็อยากจะขอแนะนำตัวว่าผมเป็นเทวดาที่ตกหลุมรักคุณไปทั้งหัวใจไม่มีใคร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 โปรดไว้ใจโปรดไว้ใจโปรดเชื่อใจให้ฉัน โปรดเชื่อใจกันและกันก็อยากจะมีความสุขอยู่กับเธอเท่านั้นเอง Baby girl I want you ก็อยากจะบอกให้เธอรู้ ว่าผมไม่ได้เจ้าชู้ ว่าผมไม่ได้เจ้าชู้ Baby girl I want you ก็อยากจะบอกให้เธอรู้ ว่า Baby girl I want you ก็อยากจะบอกอีกทีว่าพี่ไม่ได้เป็นเจ้าชู้
เออท่านทีเคแล้วเราจะเอายังไงดีท่านคือเทวดาอีกถูกจับตัวไปอ่ะเราจะเอายังไงดีท่านเราจะเอายังไงดีท่าน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ฮะฮะฮะ ทำไมอะท่าน
ข้ารู้อะว่าเจ้าห่วงอีกแต่ว่าตอนเนี้ยเรามีแผนแล้ว
ฮะแผนอะไรอะท่านบอกข้าหน่อยท่านบอกข้าเร็วๆอ๋ออ๋อ
เข้าใจไหม ใจเย็น ใจเย็นเวต้า
โอเคโอเคท่านโอเค
แผนของเราคือ เฮ้ยฟัง แผนของเราคือเราจะแอบไปที่นรกเพื่อไปชิงตัวทหารอีกกลับมานะ
อ๋อได้ท่านแล้วถ้าเกิดว่า ฝั่งนรกเห็นพวกเราล่ะ สู้เลยเปล่า
อืม ก็ต้องสู้ไปด้วยแหละนะ
ไม่
แต่พยายามอย่าให้เห็นแล้วกัน
หนีดีกว่าท่านเรายังไม่แข็งแกร่งพอ
ฮะเลยไม่แข็งแกร่งพอเหรอ
ใช่ท่านแล้ว
ใช่สิ
พวกเรามีแค่นี้นะท่านผมกับท่านแล้วเออจะว่าไปผมยังไม่เห็นท่านน้ำชาเลยนะตั้งแต่เกิดเรื่องอะ
เออใช่นะข้าก็ไม่เห็นเหมือนกัน
แล้วหายไปไหนอะท่านรู้ไหมอะ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้นั่นไง
ฮะไหนท่านอ๋อนี่ไงกูตกใจหมดเลยเอ๊ะท่านน้ำชา
ข้ามาแล้ว มีอะไรงั้นหรือเกิดอะไรขึ้น
เออคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะเออท่านน้ำชาคือว่าเออเจ้าบอสอ่ะมันมาที่โลกสวรรค์ แล้ว
ฮะ
เดี๋ยวท่านอย่าเพิ่งฮะท่านอย่าเพิ่งฮะฟังให้จบก่อน
ใช่
โอเคโอเค
แล้วพวกนรกอ่ะมันบุกมาที่นี่แล้วจับตัวเทวดาอีกไป
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เออใช่ครับขนาดนั้นเลย
ไม่งั้นพวกเราต้องไปช่วยพวกเราต้องไปช่วยอีก
เออ เอองั้นพวกเราสามคนนั่นแหละเพราะว่าคนอื่นไม่อยู่อ่ะงั้นไปกันเลยไหมท่าน
ใช่
ท่านทีเค
ไปเลยเราต้องไปกันเลย
เออไปดิเออเดี๋ยว
ฮะ ไปเลยตอนเนี้ย
อ่ะ
เออ
ฮะ
อ่ะ อ่ะ
เออ
พวกท่านทำอะไรกันอยู่เหรอ
เอาคือเกิดเรื่องนิดหน่อยนะเออเทวดาฟิล์มงั้นเออเทวดาฟิล์มช่วยเฝ้าที่นี่ให้หน่อยดิเดี๋ยวพวกข้ามาไปเดี๋ยวไปทำธุระ ไปกันพวกท่าน
โอเค
เออ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อะไรท่าน
ฝากด้วยนะฟิล์ม
เจอกันนะ
ไปเลยไปเลย
บาย เร็วๆรีบเดินเข้าสิชักช้าจริงๆเลย มองอะไรมองอะไรเข้าไป จะเข้าไปดีๆหรือว่าจะอยากจะโดนเผาตายล่ะ หึ นั่นสิอย่างนี้สิทำตัวดีๆเข้าไว้นะ เฮ้ย แกนี่มันน่าสงสารจริงๆเลยอยู่ที่นี่ไปนั่นแหละไม่มีใครมาช่วยแกหรอกเดี๋ยวแกก็คงจะอดข้าวเน่าตายแล้วแหละ เฮ้ยดูหน้าแกสิ น่าสงสารจริงเลยใช่ไหมเพื่อนๆ
ใช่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 
เฮ้ย อยู่ที่นี่ไปแหละอย่าตุกติกแล้วกัน ส่วนเจ้าเลกับเจ้าแนนอ่ะ คุม เฝ้ายามหน่อยนะ อืม
ได้ครับผม
โอเคส่วนคนที่ไม่เกี่ยวก็ กลับกันดีกว่านะ
วายโดนโดนโดนแล้ววาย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 อุ้ยอุ้ย อุ๊ยเกือบเกือบเกือบวาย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 เอาอยากได้กระทาดิวาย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 อยู่ในนี้คงน่าสงสารน่าดูเลยสินะ มานี่มานี่มาเดี๋ยวข้าจะให้อาหารมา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  นี่อยากกินใช่ไหมล่ะสเต็กเกรดพรีเมียมแล้วเนี่ยไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกเอเบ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 
อันนี้เจ้าเลย เดี๋ยวเจ้าเฝ้าไปก่อนนะเดี๋ยวข้าไปที่โลกสวรรค์ก่อนเดี๋ยวพวกนั้นจะสงสัยข้าว่าข้าหายไปไหน
อ่ะครับ โอเคครับ อดกินไปดีอดกินไปดีอดกินไปดี อดกินไปเอเบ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  ในที่สุดข้าได้อยู่กันสองคนแล้วสินะ อ่า เจ้าน่ะข้ามีอะไรจะบอกเจ้ามาใกล้ๆมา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 ใกล้ๆอีกไม่นานเจ้าจะมามีคนมาช่วยแล้วนะเจ้า โอเค และข้าจะเปิดเผยร่างจริงของข้าให้ดู และนี่ อ่านนะ โอเค แค่นี้แหละข้ามาบอกแค่นี้แหละเดี๋ยวทุกคนจะสงสัยว่าข้า อยู่ในร่างนี้ได้ไง และเจ้าได้หาได้ไง
เฮ้ยท่านทั้งสอง
ที่นี่อะไรเนี่ยนรก
จอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน ฮึบ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ชึบโอเค
ลงจอด
โอเค
นั่นไง
เอ้ยนั่นไง
นั่นน่ะเหรอปราสาท
โหแล้วทำไมมันคล้ายๆกับของพวกเราเลยอะท่านทีเค โคตรคล้ายเลยอะ
เออ ใช่มันคล้ายมากเลยแหละ
เออแล้วพวกเราจะเอายังไงเนี่ย จะไปกันทั้งสามหรือว่าเราจะแยกกันอ่ะ
ยังไงอะ งั้นเอาเป็นว่า ข้าขอแยกไปดูก่อนนะเผื่อมันมีอะไรเกิดขึ้น
อ๋อได้ได้ครับท่านระวังตัวด้วยล่ะ
ได้ขอบคุณมาก
เอา
ปลอดภัยนะ
งั้น ท่านทีเคไปด้านซ้ายไหมด้านซ้ายนั่นน่ะด้านนั้นน่ะด้านนั้นน่ะ
มันยังไงอะไปเลยดีกว่าปะ
เอางั้นท่านตามเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวท่าน เดี๋ยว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 พวกมันเห็นท่านงั้นท่านตามเข้ามาท่านตามเข้ามา ฮึบ
โอเคโอเค
เฮ้ยท่านดูนั่นดิ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหยุดอย่าขยับ
เฮ้ย
เฮ้ยแกน่ะ
ท่านลุมเลยไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลุมท่านลุมเลย
เฮ้ยอย่าทำร้ายข้าอย่าทำร้ายข้า
เดี๋ยว
เอา
เออ
แกนี่
มันอยู่ทางด้านหลังน่ะ
เดี๋ยว
มันอยู่
เดี๋ยว
คุกทางด้านหลัง
เดี๋ยวข้ายังไม่ได้ถามเจ้าเลยอย่าบอกนะว่า ท่านเสด็จเจ้าอีกน่าจะอยู่ด้านหลังอ่ะคนที่เจ้าพวกเจ้าจับมาอยู่ที่ไหน
มัน ไอ้ จะรู้
อยู่ทางด้านหลังอะตรงนั้นอะ
เดี๋ยวข้ามีคำถามหนึ่ง
ใช่
ท่านเจ้าเอ้ยไม่ใช่ท่านว่าเจ้ามาทำอะไรที่นี่ทำไมถึงไม่ไปอยู่คุ้มกันล่ะ
อ๋ออุ้ย ก็คือ
บอกมา
อุ้ยช่างมาเถอะข้าไม่อยากรู้ละ
ก็คือข้านะ
งั้นครั้งนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปแล้วกันในเมื่อเจ้าให้ความร่วมมือดีไปท่านทีเคไป
เฮ้ยไปกันดีกว่า
อยู่ด้านหลังใช่ไหมฟึบ
ข้างหลัง
ใช่ใช่
ท่านอยู่ไหนนะ
ปุ๊บ นี่ไงอยู่ตรงนี้แล้วข้างล่างเนี้ย
อ๋อโอเคโอเคไปนึงฮึบ
ฮัลโหล
มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้ามาแล้ว ตรงนี้ไหมอะท่าน
เบาไว้นะ
โอเคโอเคโอเค
นี่ไงกงอะไรเนี่ย
เอ้ยนี่ไงเจ้าอีก
เฮ้ย อีก
เฮ้ยอย่าส่งเสียงอย่าส่งเสียงอย่าส่งเสียงเดี๋ยว
อีก
ท่านมีอะไรที่แบบขุดได้ไหมล่ะท่านโอ้ยท่านทีเคหาอะไรมาขุดก่อนเถอะนะมาช่วยผมมาช่วยข้าก่อน
ตอนนี้ ข้าก็ไม่มีเหมือนกันเนี่ย
ก็ไปหาสิท่านยืนอยู่ทำไม
เทวดาเบต้าหันก่อนหันมาหลังก่อน
เดี๋ยว เรื่องนี้ก่อนเถอะท่านอย่าเพิ่งหัน
ไม่หันก่อนตอนนี้
อะไรท่าน เฮ้ย เกิด
เอิม
อะไรขึ้นเนี่ยทำไม
เทวดาน้ำชานี่มันอะไร
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยท่านเทวดาน้ำชามันเรื่องอะไรกันแน่ ท่านอย่าขำ
ฮ่า พวกเทวดาโง่เขลาทั้งหลาย
แล้วท่านก็เทวดาไม่ใช่เหรอ
แกน่ะติดกับแล้วเหรอนะ
แล้วมันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
นี่มันอะไรเนี่ย
ศักดายศถา ข้าไม่ต้องการมาอีกแล้ว
เฮ้ย ท่านทีเคท่านรู้มาก่อนไหมเนี่ย
ข้าก็ไม่รู้เนี่ย เพิ่งรู้มาเป็นพวกเดียวกันเหรอ
เอาแล้วเราเอาไงดีอะท่านเราติดกับแล้วนะเนี่ย
งั้นเจ้าหนีไปก่อนเลย
อย่า
ไปก่อนเลย
ไม่เอาสิไม่เอาท่านอย่า
พี่โต๊ด ทุกคน
ไปเลย
จัดการ
ก็ได้ท่าน
การเอง
รักษาตัวด้วยท่าน
จับมันไว้ เฮ้ย
แกจะหนีไปไหน
อย่าให้มันหนีไปได้
ไอ้นี่มันได้
ไป
ตามมันไป เอาคาถามา
ไม่ข้าไม่ให้
เอาคาถามาให้ฉัน
ไม่ข้าไม่ให้ไง
ข้าบอกให้เอามาไง
เฮ้ย
เอามา
เฮ้ย
ไม่
อีกคนนึงมันหนีไปได้อ่ะ
ข้าบอกให้เอาคาถามา เอามา
เอาไปไป
เข้าไปข้างในนั้น
หน่อยดิแก
แหม่ คาถานี่ สวยใช้ได้ แต่แกคงไม่ต้องใช้หรอกใช่ไหม มีอะไรปีโต้
อีกคนนึงมันหนีไปได้น่ะ
ไม่เป็นไร เพราะ เราได้ตัว TK ไม่สิ TK ผู้สูงส่ง อ๋อ
เฮ้ย
หรือว่าเป็นแค่ เศษเสี้ยวของเทวดาที่เหลือรอด ล่ะนะ
แกนี่นะ
<laughs> เอาละ ที่เหลือ เทวดาตนอื่น ฉันจะมอบหมายให้พวกแก3 คน เป็นคนจัดการ ไม่สิ4ต่างหากล่ะเพราะนางฟ้าแนน ก็ยังอยู่ <laughs>
แนนด้วยเหรอ
อ๋ออุ๊ยเมื่อกี้ฉันเผลอพูดอะไรออกไปนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ
แกพูดมาหลังฟอแนนไง
อ๋อเหรอ ยังไงก็ อยู่ข้างใน กับเจ้าอีก ให้สนุกนะ <laughs> ส่วนพวกแกไปทำงานไป
โอเคครับโอเคครับ
เฮ้ยเทวดาอีกเรายังไงกันดีเนี่ยเราติดอยู่ที่นี่แล้ว ต้องหาทางออกให้ได้
เฮ้ยทางสะดวกสินะเออท่านทีเคท่านทีเค
เออ ฮะเจ้าเป็นใครเนี่ย
จำข้าได้ไหม
ใครอ่ะข้าไม่คุ้นเลยอ่ะ
เออ นี่ไง
อ๋อ เจ้านี่เองเจ้ามาทำอะไรที่นี่ล่ะ
เออข้าไม่มีเวลาอธิบายมากแต่ว่าพวกเรารีบกลับไปบนสวรรค์กันเถอะ
โอเคก็ได้ก็ได้ไปอีก เทวดาอีกเราต้องรีบไปแล้ว
ไป ไปกัน
สวัสดี ท่านเจ้านรกคนใหม่
สวัสดีเจ้าลูกน้องมือขวาของข้า ต่อไปนี้แกจะมียศถาบรรดาศักดิ์เทียบเทียมกับข้า ส่วนเจ้าบอสไม่สิ ไอ้เจ้าสถุนหมาตัวนั้นก็ทิ้งมันไปเลย <laughs> มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้าคนนี้เนี่ย จะมายึด มันช่างโง่เขลาจริงๆไม่ยอมฝึกซ้อมไม่ยอมทำงานและไม่ยอม ดูแลปกปักรักษาที่นี่ มัน จะกลายมาเป็น ทาสของพวกเรา ในเร็วๆวัน <laughs> แต่ตอนนี้ ข้า เริ่มอึดอัดกับชุดนี่แล้วสิ มือขวาของข้า ไปหาชุด มาให้ข้าใส่ หน่อยได้ไหม
ได้เลยครับท่าน
ดีมาก <laughs> ต่อไปนี้ณที่นี่ ที่นรกอันขมที่ลึกที่สุด จะเป็นของฉัน ส่วนไอ้ บอส ไม่สิ ไอ้ทาสบอส มันจะเป็นทาสตลอด ชั่วกาลนาน <laughs>